ที่ทุกวันฝุ่นมันจะมีอยู่แล้วนะคะ ฝุ่นตามอากาศใบไม้ ยิ่งวันไหนที่มีฝนตกบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดา เอาเรื่องพวกนี้มาเล่าสักสี่สิบนาที แล้วอีกสี่สิบนาทีหลังก็จะมาเล่าเรื่อง ของการที่เรื่องความหลังครั้งเก่าเนาะ ว่าเราไปอยู่ต่างแดน เคยอยู่ต่างแดนแล้วกลับมาสู้ เอ่อมาเขาเรียกว่าอะไรสู้ชีวิตวัยชรากับเวลาที่เหลือไม่รู้ว่าวันไหนเราจะจากโลกนี้ไปนะคะ อย่าไปหลอกตัวเองหรือว่าอย่าไปช่วยบอกใครนะคะ ว่าเราจะไม่ตายนะคะ ให้เราคิดถึงความเป็นไปจริงๆให้ได้ อย่ายอมรับมันแล้วมันจะอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บอย่างดี คำอวยพรที่โกหกกันมาอย่าเชื่อนะคะทุกคนมันไม่ดี ถ้าเราจะพูดให้ใครฟังเราก็ต้องพูดเรื่องว่าสังขารมันเสื่อมนะ มันก็ไม่ได้อยู่กับเรานานหรอก แต่ตอนเนี้ยใจเราเนี่ย ยอมรับมันได้ยังนะคะ อย่าไปเชื่อว่าการอวยพรว่าขอให้อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงตอนนี้เขาปลอบใจเรานะคะ แต่การอวยพรที่แบบโกหกหรือว่าเป็นการอวยพร ที่เราเข้าข้างตัวเองว่าเราพูดดีแล้วมันจะมี ทำให้คนชื่นใจเนี่ย แบบนี้บางครั้งเราไม่ชี้ถูกนะ บางคนไม่คิดเลยว่าตัวเองจะต้อง พลัดพรากกันน่ะทำใจไม่ได้ร้องไห้กันสะอึกสะอื้นแทนที่จะจัดงานศพให้ญาติที่ตายไปอย่างดีไม่ต้องมานั่งวิตกกังวลแล้วให้คนอื่นมานั่งจัดงานศพแทนแล้วเรามัวแต่นั่งเสียใจแบบอะไรหาเหมือนการช็อก แล้วก็ช็อกง่ายขาดสติเนี่ยโอ้โหฟูมฟายน่าดูนะคะการทำชีวิตแบบนั้นหลอกเราหลอกอวยพรญาติผู้ใหญ่เราอ่ะไม่ดีค่ะ เจอหน้าเขาเราก็บอกเขาซะหน่อยนะคะว่า ช่วงนี้เราอยู่ในวัยนี้นะนึกถึงภาวนาคำกำหนดตัวเองไว้นะคะว่าทุกสิ่งมันไม่มีอะไรแน่แม้แต่เราเองนะคะสังขารไม่ใช่ของเรายืมเข้ามานะคะ ไม่ให้เสียชื่อที่เราได้นับถือศาสนาพุทธ ตามสำเนาทะเบียนบ้านแล้วพ่อแม่ก็สอนมาแต่ซันญ่าถูกพ่อสอนไว้นะคะ ว่าถ้าตายแล้วไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจนะคะ ก็ทำให้เรา อยู่ในการที่ ดูแลตัวเราเองอย่างดีอย่างใช้ชีวิตให้เป็นนะคะ พอเราใช้ชีวิตโดยการไม่ประมาทอ่ะมันจะยอมรับได้ต่อให้ใครเดินมาตรงหน้าซันญ่าก็เจอนะบางทีเขาก็มาถามว่า พี่ช่วงนี้ทำประกันอะไรแล้วหรือยังทำอัคคีภัยไหมนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีแล้วนะคะอัคคีภัยหรือพวกประกันภัยให้บ้านเรือนของเราเนี่ยโดยที่เราก็ไม่ต้องไปโวยวาย มันเกิดฝุ่นเกิดเขาเผาใบไม้ข้างบ้านเผาเศษขยะข้างบ้าน การที่เราไปบ่นว่าเขาเผาทำไมอยู่ในเทศบาลเขาไม่เชื่อเรานะเขาโกรธเราอีกแถมยังเคืองเราด้วยเนาะ อันนี้ไม่ถูกเลยนะคะเพราะว่าอยู่ในเขตชุมชนแล้วกฎหมายของเทศบาลเขาก็ไม่ได้เรียนรู้ เพียงแต่เขามาบอกเราว่าให้ไปสมัยไปเลือกเลือกด้วยนะกลุ่มนี้ชุดนี้นะคะ แล้วพอมีการเผาแล้วเวลาเขาแจ้งเราแจ้ง เราสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลไปตักเตือนได้นะคะว่าเขาไม่ควรทำแบบนี้เพราะว่ามันไปรบกวนควันไปรบกวนผู้เข้าพัก รายใกล้ๆบ้านเราตรงนี้นะคะรายที่มาพักกับเราเขาก็ได้รับควัน เขาก็จะมาถามเราเขาตกใจนะฝรั่งนะเขาจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีควันเนี่ย ไม่ใช่ว่าแค่เผาใบมะพร้าวทางมะพร้าวนะคะ แล้วก็บอกว่าอ้าวมันอยู่ในที่ของเราเราจะเผาเป็นลายอ่ะเออนะอุ้ยแทนที่จะดีกลายเป็นทะเลาะกันนะคะเจอหน้าเราหันหลังให้ทิฏฐิมานะก็สูงนะคะอันนี้ก็ผิด เราต้องบอกนะคะเหมือนร้านค้าทุกแห่ง ถ้าจะคิดจะทำเอ่อครัวเพื่อ เอ่อผัด ขยะผัดอาหารเป็นการค้าขายจะต้องมีบ่อเกอะ บ่อเกอะ จะบุกบ้านในวิลเลจวิลล่าก็ต้องมีบ่อเกอะห้องนงห้องน้ำดีๆนะคะมีที่กำจัดไอ้พวกสิ่งปฏิกูลไม่ใช่ปล่อยให้มันไหลลงท่อสาธารณะ แล้วก็ไปรบกวนเพื่อนบ้านอันนี้ผิดกฎหมายของเทศ